สวัสดีครับ ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกระบวนการการสร้างเกมกันบ้าง โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเกมมีกระบวนการการสร้างที่ซับซ้อนและมีรายละเอียดยิบย่อยมาก แต่เราจะมาเรียนคร่าวๆกันก่อน ถ้าเรามองกันให้ดีแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเกมจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงใหญ่ๆ คล้ายๆกับอุตสาหกรรมอื่นๆเลย ก็คือจะต้องมี pre-production มี production แล้วก็มี post-production ในเบื้องต้นในด้านของ pre-production ก็คือช่วงที่เราเริ่มที่จะมีไอเดียแล้ว เราก็หาข้อมูล ทดสอบความคิดของเรา แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องหาแหล่งเงินทุนขึ้นมา งั้นยกตัวอย่างสั้นๆว่าเราจะทำเกมแนว MOBA ขึ้นมาสักอันหนึ่ง เราอาจจะต้องหาข้อมูลมาว่าเฮ้ยไอ MOBA ของเราเนี่ยจะเอาข้อมูลมีธีมอะไรมาใช้ ถ้าจะให้เหมือน Dota มันก็คงขายไม่ได้ เพราะว่ามีคนเขาคงจะไปเล่น Dota กันหมด แล้วที่สำคัญก็คือทำเกมแต่ละเกมเนี่ยใช้เงินทุนกันเป็นล้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกมประเภท MOBA เนี่ยหลายล้าน แหล่งเงินทุนจะเอามาจากไหน โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับแหล่งเงินทุนก็อาจจะเป็นเงินของเราเองถ้าเรารวย หรือสำหรับหลายๆสตูดิโอเขาก็จะไปหาแหล่งเงินทุนมาจากนักลงทุน ซึ่งนักลงทุนก็จะอยู่อยู่ในรูปแบบของนักลงทุนอิสระ หรือนักลงทุนที่เป็น Publisher Publisher ก็อย่างพวก Ubisoft พวก Nintendo พวกเนี้ยเงินทุนเขาหนาอยู่แล้ว เราก็ต้องไปเสนอเขา แล้วแบบนี้จะเอาอะไรไปเสนอเขาล่ะ เราก็ต้องมีข้อเสนอโครงการเกม หรือในอุตสาหกรรมเกมจะเรียกว่า pitching pitching พูดง่ายๆก็คือเป็นเอกสาร หรือเป็น presentation อะไรบางอย่างที่พูดถึงว่าเกมเราเป็นยังไง คอนเซปต์เป็นยังไงนะ สนุกยังไง มีคู่แข่งเยอะไหม มีโอกาสธุรกิจเยอะไหม รูปภาพเป็นยังไง ทีมเป็นยังไง ให้นักลงทุนเห็นแล้วว่าเออเกมเนี้ยมันน่าจะขายได้ มันน่าจะมีกำไร เขาก็จะอาจจะสนใจแล้วก็ให้เงินทุนมาใช้ อีกอันนึงนี่คือค่อนข้างใหม่ นั่นคือการหาเงินทุนจาก crowdfunding ถ้าใครเคยได้ยิน Kickstarter หรือ Indiegogo ก็พอจะเข้าใจว่า crowdfunding เนี่ยก็คือเป็นแหล่งเงินทุนที่ไม่ได้เกิดจากนักลงทุน แต่เกิดมาจากลูกค้า ลูกค้าเขาอาจจะเห็นไอเดียของเราแล้วเขาอาจจะสนใจอยากจะซื้อก่อน ก็เลยจ่ายเงินให้เราล่วงหน้า เพื่อที่ว่าเราจะได้มีเงินลงทุนมาทำเกมทำโปรเจกต์จนเสร็จ แล้วส่งเกมหรือโปรเจกต์ให้กับลูกค้าภายหลัง คราวนี้เมื่อ pre-production ได้เงินทุนแล้ว เราอาจจะต้องเริ่มหาข้อมูลว่าเกมเนี่ยมันเป็นยังไง รูปแบบเป็นยังไง ซึ่งคนที่ทำหน้าที่ที่จะดีไซน์ออกแบบเกมทั้งหลายเนี่ยเราจะเรียกคนนี้ว่าเป็น game designer game design game designer จะต้องเริ่มเขียนเอกสารและ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับเกมและรายละเอียดของเกมทั้งหมดเลย ซึ่งในวงการจะเรียกว่า Game Design Document Game Design Document จะเป็นเอกสารที่แจกแจงรายละเอียดของเกมอย่างละเอียดในเรื่องของ mechanic ตัวละครมีอะไรบ้าง เนื้อเรื่องมีอะไรบ้าง มีข้อจุดเด่น มีความสำคัญ มีกฎ มีกติกาอย่างไร มี skill ทุกอย่างจะต้องเขียนลงไปใน Game Design Document เพื่อที่ว่าทีมจะได้รู้แล้วก็สามารถจะทำเกมในทิศทางที่ตรงกันได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติเราจะทำเกม MOBA ขึ้นมา Game Design Document ก็ต้องบอกเลยว่ามีฮีโร่อะไรบ้าง แต่ละตัวมีความสามารถพิเศษอะไร ฉากเป็นรูปแบบไหนนะซึ่งทั้งหมดจะอยู่ใน Game Design Document หมดเลย หนามากหลายร้อยหน้า จากนั้นเมื่อเราได้ Game Design Document แล้ว เราได้ไอเดียเคลียร์แล้ว เราก็จะเริ่มจ้างคนมาทำงาน โดยสตูดิโอเกมก็จะจ้างคนในตำแหน่งต่างๆ หลักๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะ จะมีอยู่ประมาณ สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือโปรแกรมเมอร์ ส่วนที่ สอง ก็คือพวกดีไซเนอร์ทั้งหลาย และสุดท้ายก็คือพวก art หรือฝ่ายกราฟิก ส่วนหัวหน้าของโปรแกรมเมอร์เนี่ยจะเรียกว่า Lead Programmer หัวหน้าของดีไซเนอร์หรือหัวหน้าของ Level Designer จะเรียกว่า Lead Level Designer และสุดท้ายก็คือหัวหน้าของฝ่าย art จะเรียกว่า Creative Director ทั้งหมดเนี่ยหัวหน้าแต่ละที่ก็จะทำงานอย่างใกล้ชิดกับ game designer หรือคนออกแบบเกม เพื่อให้เกมออกมาแล้วมีความสอดคล้องกันตาม vision ของ game designer นั่นเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีตำแหน่งแยกออกมาอีกนะ ในสตูดิโอมีตำแหน่งเยอะ เช่น วิศวกรด้านเสียงก็ดี นักการตลาด พนักงานขายด้านการเงิน ฝ่ายบุคคล ซึ่งมีตำแหน่งอื่นๆอีกมากเลย แต่เรายังไม่พูดถึงตอนนี้ อันเนื่องมาจากว่าตำแหน่งต่างๆเหล่านั้น มีความคล้ายคลึงกับอุตสาหกรรมอื่นอยู่แล้ว ส่วนจำนวนคนในทีมพัฒนาเนี่ยจะมีมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเกมและงบการพัฒนาเกม ซึ่งโดยทั่วไปเกมจะใช้เวลาประมาณสัก สาม เดือนสำหรับเกมเล็กๆ เกมมือถือเล็กๆนะ จนถึง สาม ปีจนถึงประมาณเนี้ยประมาณ สาม ปี เพราะฉะนั้นเมื่อใช้เวลาการพัฒนานาน เขาก็จะต้องมีการพัฒนาหลายๆเกมพร้อมกันก็มีเหมือนกัน ในบางเกมอย่างเช่น Final Fantasy อย่างเงี้ยก็อาจจะใช้เวลานานกว่านั้น Final Fantasy สิบห้า ใช้เวลาถึงเกือบ สิบ ปี ทีมทั้งหมดก็จะเริ่มการพัฒนาเกม เมื่อเกมใกล้เสร็จแล้ว ฝ่ายการตลาดก็จะเริ่มทำการประชาสัมพันธ์เกมสำหรับสตูดิโอไหนก็ตามที่ยังไม่มีฝ่ายการตลาด หรือว่ายังไม่มีงบการจ้างพนักงานฝ่ายการตลาด ก็อาจจะใช้วิธีการจ้างเอเจนซี่ภายนอก หรือถ้าใครใช้บริการ Publisher เช่น Nintendo เอ่อ Ubisoft พวกนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาหักหัวคิว เขาก็อาจจะมีฝ่ายการตลาดที่ช่วยโฆษณาเกม ซึ่งตอนนี้นักการตลาดก็จะเริ่มและเริ่มเอา demo ของเกมออกไปตามงานต่างๆ ซึ่งงานเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนี่ย ก็คืองานที่ชื่อว่า อี ทรี E ตัวใหญ่แล้วก็ ทรี นะเป็นงานประจำปีเลย หรือ PAX นะก็เป็นงานประจำปี ซึ่งเกมเมอร์ทั่วโลกก็จะไปดูเกมกันตรงนั้น เจ้าเป้าหมายของการทำการตลาดก็เพื่อที่ว่าจะให้เกมเมอร์เนี่ยหรือลูกค้ารู้สึกตื่นเต้น รู้สึกอยากที่จะซื้อเกม แล้วสิ่งเหล่านี้จะต้องทำล่วงหน้าก่อนที่เกมจะเสร็จ เมื่อการพัฒนาใกล้จะถึงสุดสิ้นสุดลงและเกมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายขายก็จะเริ่มนำเกมมาไปจัดจำหน่าย โดยเราก็จะมีตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวคือช่องทางการจัดจำหน่ายต่างๆ จะแบ่งเป็นช่องทางทางด้านร้านค้า เช่นห้างสรรพสินค้าหรือตัวแทนจำหน่าย ในกรณีที่เรามีแผ่น ซี ดี มีตลับ ซึ่งแผ่น ซี ดี และตลับเหล่านั้นเนี่ยจะต้องถูกส่งให้กับ โรงงานเพื่อทำการผลิตก่อน อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางที่เป็นดิจิตอลผู้เล่นรายใหญ่ๆก็ Steam ส่วนถ้าเป็นเกมมือถือ ก็จะเป็นพวก Apple App Store หรือ Google Play Store จากนั้นก่อนเกมจะถึงวันจำหน่าย ก่อนหน้านั้นประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ ฝ่ายการตลาดก็จะเริ่มส่งเกมให้กับสื่อต่างๆ และเพื่อทำการรีวิวเกม เพื่อที่ว่าจะได้ช่วยโฆษณาเกมไปในตัว เอาเกมไปส่งให้กับคณะกรรมการเพื่อทำเรตติ้ง เช่นเรตติ้งนี้สำหรับคนทั่วไปหรือสำหรับผู้ใหญ่อายุเท่าไหร่ประมาณอย่างนั้น ระหว่างที่รอคณะกรรมการให้การทำเรตติ้งเขาก็ทำโฆษณาเกมไปด้วย แจกจ่ายเกมให้ยูทูบเบอร์ด้วย เพื่อให้ยูทูบเบอร์มารีวิวให้ หรือก็จะมีการจ้างคนที่มีชื่อเสียงต่างๆ ให้มาโฆษณาเกมให้ อีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพเกมหลังจากผู้เล่นซื้อเกมไปแล้ว เช่นถ้ามีบั๊กต่างๆเกิดขึ้นนักพัฒนาเนี่ยจะต้องรีบทำการแก้ไข แล้วก็ออก patch ออกมาให้ได้เร็วที่สุด เพื่อที่จะรักษาฐานลูกค้าเดิมเอาไว้ เพราะว่าถ้าเกิดเกมบั๊กบั๊กเนี่ยรับรองว่าลูกค้าก็ไม่เล่นแล้วก็ไปพูดเสียหายหายกับคนที่อาจจะอยากจะมาซื้อเกมด้วย เพราะฉะนั้นก็อาจจะมี Day one Patch บ้าง มีเรื่องของ patch ต่างๆ บ้างเข้ามา ส่วนสำหรับบางเกมที่ไม่ได้ขายขาด แต่เป็นการแจกจ่ายให้ดาวน์โหลดฟรีผ่านช่องทางดิจิทัลต่างๆ ก็อาจจะไม่มีกระบวนการส่งเกมไปผลิตที่โรงงานละ แต่จะส่งเกมผ่านทางช่องทางดิจิทัลแทน ซึ่งเมื่อเกมออกไปแล้วจะต้องมีการตรวจเช็คว่าไอระบบซื้อของภายในเกม ซื้อไอเทมต่างๆ สามารถทำงานได้อย่างถูกต้อง เซิร์ฟเวอร์ทำงานรองรับได้อย่างดี รวมถึงการจัดโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อส่งเสริมการขายไอเทมในเกมด้วย และเนี่ยก็คือช่วงการผลิตเกมอย่างคร่าวๆนะจะแบ่งเป็น สาม ช่วงด้วยกัน Pre-production Production และ Post-production ในบทต่อไปเราอาจจะมาเจาะลึกลงให้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกมนั้นได้ถูกทำให้เป็น e-sport